ได้เคยดูซีรีส์เกาหลีบ้างไหม ที่นี่คือ Mungyeong เมกะแห่งสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ย้อนยุคของเกาหลี บางทีเวลาเราดูซีรีส์เราก็จะสงสัยว่าที่นี่คือที่ไหนกันนะ แต่พอได้ไปที่สถานที่ถ่ายทำซีรีส์ในชีวิตจริงแล้ว ก็จะมีหลายครั้งที่ผิดหวัง เซตถ่ายซีรีส์นั้นจะหายไปหลังจากที่ถ่ายทำละครเสร็จ แต่สำหรับสถานที่ที่ทีมถ่ายทำไปเยี่ยมเพื่อถ่ายทำซีรีส์โดยเฉพาะนั้น จะยังคงอยู่ที่นั้นหลังจากที่ถ่ายละครเสร็จด้วย หนึ่งในที่นั้นก็คือเขา문경새재 เซตถ่ายทำเขา문경새재เป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ธีมสมัยโชซอนยุคเก่าตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ จากทางเข้าสวนอุทยานไปถึงเซตถ่ายทำจะต้องเดินด้วยเท้าสักพัก เรามานั่งรถไฟฟ้าไปกัน เมื่อผ่านกำแพงเมืองขนาดใหญ่ไปแล้วจะมีทางเข้าเซตถ่ายละคร มีซีรีส์จำนวนมากที่ถ่ายที่นี่ ขณะที่เราข้ามสะพานเราก็จะเริ่มเห็นกลุ่มบ้านพักของยังบันคนชนชั้นสูงตรงกลาง ด้านขวาจะเป็นซอยตลาดของพวกสามัญชน ส่วนด่านตรวจทางซ้าย จะสร้างไว้เป็นเหมือนพระราชวังสมัยโชซอน ตั้งแต่ประตูทางเข้าควังฮวามุน ประตูควังฮวามุนนี้ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เราเห็นกันบ่อยๆในละครย้อนยุคของเกาหลี เดินไปตามทางแล้วจะเห็นสถานที่ที่เราเคยเห็นในฉากซีรีส์หลายที่ทำให้รู้สึกเหมือนกับเรามาอยู่ในซีรีส์จริงๆ เมื่อข้ามสะพานเล็กๆไปแล้ว จะมีซอยตลาดของสามัญชน ตรงสุดซอยจะมีด่านประตูที่เป็นทางเข้าเข้ามาที่เมืองฮันยัง ก็ทำให้นึกถึงซีรีส์เรื่อง Kingdom ที่พวกสามัญชนยืนอยู่หน้าประตู และร้องขอเพื่อขอเข้ามาในประตู ซอยตลาดนี้จะสร้างไว้เป็นเหมือนหมู่บ้านของสามัญชนสมัยโชซอน เมื่อผ่านซอยนี้ไปก็จะเป็นสถานที่ถ่ายทำของซีรีส์ที่ชอบดูล่าสุดเรื่องใต้ร่มราชินี